ล็กครับของลูกสาวคนลาธิดาลาวศรีวิไล ครับเมื่อนี้ได้รับเกียรติได้รับโอกาส จากพี่น้องบ้านโคกลาม โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ชำนาญ
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามงามหนึ่งหลังเกิดจากหนึ่งล้านตะวัง ให้แม่พ่อ เพิ่นพ่อได้กิน เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อคนรอต้องทำให้ มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าสัญญาดีแต่เป็นลูกอย่างที่ดีเพื่อเราหอบฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้พักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากสำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องพอสูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอาฝันข้ามโค้ง มา
ธิดาลาวศรีวิไล เจ้าของผลงานเพลง หอบฝันข้ามโขง โอ้
ผู้ใดตบมือใครถึกเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าติโตผู้บ่าวผู้ขึ้นล่องสิบรอบแล้วว่าท่านได้พบว่าท่านได้สีเขียวกับว่าได้เห็นอยู่ โอ้ยเนาะนี่คือน้องธิดาลาวศรีวิไลครับผู้ซึ่งเป็นไอดอลของน้องๆเด็กๆหลายๆคน นะครับหอบฝันข้ามโขง นะครับการเดินทางของน้องธิดาลาวอยู่ในผลงานเพลงนะครับเรื่องเล่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยทอเรือชีวิตออกจากบ้านนอกนะครับเพื่อที่มาข้ามโขงมาอยู่ฝั่งไทย มาทำงานแลกเงินอยู่ฝั่งไทยครับพี่น้องครับบอกมาคนคิงลุกพี่น้องคนไทยเขาให้การต้อนรับให้ความหักให้การสนับสนุนน้องธิดาลาวศรีวิไลอย่างอบอุ่นเลยอีแม่ขยับเข้าพี่ขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามาทุกคนเลย ขยับเข้ามาขยับเข้ามาเออเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศถ่ายบรรยากาศนั่น หกสิบบาทนึงตีพอ เอาไก่ตีตัวนึงก็ได้บ่ <laughs> นะครับนี่คือท่าน ผู้เพิ่นเป็นมกทายกอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละครับอยู่วัดเฮาเนี่ยถ่ายเก็บภาพไว้ครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ครั้งหนึ่งเราได้ทำบุญร่วมกันอยู่ที่วัดบ้านโคกลามแห่งนี้นะครับเอาละครับพี่น้องครับเฮาบ่ต้องเว้าหยังหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสาวนาผวารักครับจาก น้องธิดาลาวศรีวิไลครับ
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สาง แม้แต่เดินแต่ยังก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตก็สั่นนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนวายวน ลาคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเช้านะโอ้ยนอกไปก็โหลดแล้วดนตรีนี่ก็เลย ขึ้นฟ้า สลายลง ละยานตะวันเป็นของยานพี่มีคู่ไว้ ที่ทำให้ รัก ภาวะ สาวเจ้านา น้อง ยังคอยอาย คนยังเกิดบ่ทันแล้วอยู่ ขอบคุณค่ะ ฟังพี่น้องฟัง สาวชาวนาภาวะ บอนพี่รักจริง อย่าเชื่อแค่แค่เขาฝัน วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ ใช่รักเทียบเทียบไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมาหลอกลวง มา หัวใจนั้นผู้ใดมาปั่นเขาเสียใจไม่แม่นขายใครน้องใครน้องก็ได้รักสวยถึงแม่นมันแพงใครจะแกล้งว่ามาเลยอายใครทั้งรักใครทั้งรูปหล่อที่เขาสวยใครสอนก่อนผู้ กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมคงดี กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงดาวหาย รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ มา ละเมอหลายคืนหลายคำเจ้าละเมอหลายคืนหลายคำมาและคำหลายครั้งหลายเราหากเขาเราพูดมา นางกาเป็นนางหิน นางกินแล้วก็กินไม่ลงนางจะมองแล้วมันก่อนเกตายขอ วอนพี่ชาย มาเดียวเด้อ ขอบคุณค่ะ